สนับสนุนโดย แอดไว มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกครั้งหนึ่ง โดยเป็นคลิปตัวอย่าง Metal Gear Solid ใหม่ในแบบฉบับของเวอร์ชั่นหนังโป๊ครับ จากค่าย Brazzers สุดเนียน เรียกได้ว่าชื่อเสียงของเกม Metal Gear Solid เนี่ยครับ ถือว่าโด่งดังมากและดูเหมือนจะกระฉ่อนไปไกลถึงฝั่งแวดวงหนังผู้ใหญ่ฝั่งอเมริกาซะด้วย พอล่าสุดครับทาง Brazzers ค่ายหนังผู้ใหญ่ชื่อดังได้ปล่อยตัวอย่างหนังใหม่ในสังกัดออกมาแล้วในธีมของ Metal Gear Solid โดยมาในชื่อสุดแหวกแนวว่า Metal Gear Solid นะฮะ The Phantom Pain เนื้อหาในตัวอย่างที่ Brazzers ปล่อยออกมาครั้งนี้ก็จะเปิดตัวพระเอกกับนางเอกของเรื่อง ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครที่รับบทบาทก็คงไม่พ้นลุง Snake กับ Quiet ครับ ที่มาพร้อมกับชุดคอสเพย์ที่เหมือนใช้ได้เลยทีเดียว แต่ก็มีความ low cost คอสเพย์ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามในวิดีโอตัวนี้ถือว่าดูได้ในที่ทำงานหรือในโรงเรียนครับ ปลอดภัยไม่มีฉากว่าวิวใดๆ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือในตัวอย่างมีการตัดต่อนำเอากราฟิกเกมยุคเก่ามาผสมกันด้วย แต่ไม่ว่าอย่างไรส่วนอื่นๆ อย่างบทสนทนาหรือว่า acting ก็ตามแบบฉบับหนังผู้ใหญ่อยู่ดี ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่บรรเจิดทีเดียวเมื่อวงการหนังโป๊หนังผู้ใหญ่หยิบเอาเกมมาทำเป็นหนังครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเกมดังอย่าง Overwatch ก็มาทำเป็นหนังโป๊ไปแล้ว เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับ อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ